สวัสดีครับพบกับช่อง MEEN2PLAY Channel นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการ Blox Fruits นะครับ นี่ก็จะเป็นการอัปเดตผลใหม่ หรือว่าเป็นการอัปเดตผลมังกรเวอร์ชัน2 หรือเปล่านะครับ และก็จะมีเกาะใหม่ หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารกัน พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้ง เดี๋ยวไปรับชมข่าวสารกันเลย โอเคนะครับ พี่ก็ได้เข้าไป ดูผ่านๆมาแล้วของคลิปของคนไทยนั่นเองนะไปไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นะครับ ผลมังกรมาแล้วนะครับ อัปเดตนะครับ rework ใหม่ รีเมคใหม่ rework ใหม่ก็เหมือนกันนะแต่ก็จะมีเกาะใหม่เร็วๆนี้นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ แล้วก็มีคนทำคลิปหลากหลายคนเลยนะ ทั้งในและนอกนะครับผม นอกประเทศนั่นเองนะ นี่ครับก็จะเป็นช่องหลัก Official นะครับ พี่ก็ได้เข้านี่ Gamer Robot นะครับผม นี่ครับ เป็นการตั้งเวลา ไลฟ์สดพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เวลาเท่าไหร่ละ เหลืออีก 10 ชั่วโมงนะครับ เวลา 9 โมงเช้านะครับ วันที่ 23 พฤศจิกายนนะฮะพรุ่งนี้นะครับ รอติดตามได้เลยนะ พี่ก็เดานะครับ นี่ก็จะเป็นเกาะใหม่นะ เป็นเกาะมังกรนะครับ แล้วก็จะมี NPC นะครับ หรือว่าเราจะไปล่า มังกรหรือเปล่านะครับ สะสมวัตถุดิบ แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็ได้ผลหรือเปล่านั่นเองนะครับ พี่ก็เดาไปเดี๋ยวเขาทักทายหน่อย ฮัลโหล ก็ประมาณนี้เลยนะครับ Dragon Update Official New นะครับ นี่ก็ปืนใหม่หรือเปล่านะ ก็เดาไปเลยนะ <laughs> เดาไปเรื่อยนะ นี่ก็จะเป็นผลมังกรนะครับเวอร์ชันใหม่หรือว่า rework ใหม่นั่นเอง ก็รอติดตามได้เลยนะ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปประมาณนี้ก็พี่ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้านะครับ พี่ก็จะมาแจก ไก่ตันเราติดตามได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ข่าวสาร เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยไป เราติดตามพรุ่งนี้9 โมงเช้าไปครับ ไอ้เมาส์อยู่ไหนนะ โอเค